ใช่ปะคะ หรือว่าไงดี
วันแรกอะค่ะ
ครับวันแรก
ใช่
เราเคยมาซัมเมอร์ไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปถามคุณเจเจให้นะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ถ้าไม่ต้องก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณแม่รอตรงนี้ แต่เห็นวันนี้ชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าหนัก ใช่ค่ะ
โชคดีนะแม่หมูไป อืม เลยนะคะ
ของน้องเอื้อวันนี้เหมือนจะครึ่งวันนะคะ
ค่ะ
หลังจากลาไปสองวัน
ได้ป่ะ อ่ะจับมือกันเดินนะคะไป มันหนักกระเป๋าเนาะ <laughs> ใบเท่ากันใช่ไหมกระเป๋านะ
ของเอื้อใหญ่
<laughs>
อืมพออยู่นะ
ไหนขอน้องข้างหลังดูหน่อย อันนี้ยืนคุยกับเพื่อนใหม่เหรอ <laughs>
เพื่อนใหม่มายืนคุย
เพื่อนใหม่รุ่นพี่
อ่ะน้องเอื้อกดแอลกอฮอล์ พี่ท็อปเอากระเป๋าลูกมา
หนูยังไม่เข้าห้องน้ำจะไปดูน้องที่โรงจอน ตอนนี้หนูอยากเห็นน้อง
แล้วหนูต้องไปส่ง
ส่งน้องก่อน
อ่าโอ้ยพายกระเป๋าด้วยนะคะ
เอาว่าสะพายกระเป๋าก่อน
จ้า
โอ้ ไม่ตัว มีเลขสามเลขหกเลข
ค่ะอืมจับมือน้อง
พ่อจำ
ให้พี่อุ่นไปส่งนะคะ
ไปเล่น
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกับแม่มารับไปดูแมว พ่อกับแม่จะมารับไปดู
เอาว่าพี่รู้แล้วเอาว่าไปฝั่งนั้น ไม่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขามารับ ไปซื้อขนม
<laughs> เหมือนเขา happy อยู่นะ ไปแอบดูห้องข้างห้องกระบุยไหมข้างหลังข้างๆนู่น
ไม่เอาเมื่อกี้เอาจะนั่งตรงนั้นแหละแต่ออลิซ่าเดินมาบอกพี่ท็อป
เหรอ
ฝ่าฝืนกฎละหมวกก็ไม่ใส่ละ เขาก็เล่นอยู่นะ แล้วเขาจะหาครู
ต้องการความมั่นใจในข้างต้นก่อน
ไม่อยู่บ้านก็เกาะแม่เนาะ แล้วพอครูบอกให้ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นอะ รู้ พี่ท็อปดูความสูงเขากับเพื่อนดิ มัน มันเหมือนเขาเป็นยักษ์เลยค่ะ ลองดูเลยตกใจมาก
เพื่อนไม่ได้งอเพื่อนไม่ได้งอขาใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิ
นี่อันนี้ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นละแค่นี้ละพอแล้วค่ะ
อืมเอาให้ความรู้สึกได้เนาะ อืม
แต่มันก็ยอมลงอยู่นะ
ได้ก็ได้
สูงกว่าอีก
อ่ะเสื้อเสื้อส้มใช่ไหมใช่น้องน้องแท็กน้องเทนว่าเนี่ยใช่ไหม
ใช่ อันนั้นอันนั้นซีย่าน้องแฟรี่อ่ะเสื้อสีชมพูอีกคน
อืม
ปลายังไม่หลับในปลาตื่นแล้ว
ปาตื่นแล้วเหรอ
สบายละทั้งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระเป๋านะคะ นี่ไงลูกรอน้องก่อน น้องไหวไหมเนี่ย
ถือให้น้องหน่อยได้ไหมลูก
เอาพี่พี่ถือให้น้องเนาะ
เอาพี่ถือให้น้องไปส่งที่ห้องนะ ไป
บายบาย
bye bye อาหารมา bye bye กันก่อน bye bye เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ <laughs>
เป็นไงบ้างคะคุณแม่
โอเคค่ะ
โอ้ happy ดีนะครับครับโอเคครับ ครับ
ซ้อมซ้อมมาหลายรอบแล้ว
โอเคเจ อายุ อยู่เต็มวันวันแรกวันนี้ไม่รู้เป็นไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้ว สองสี่พี่น้องเป็นเจ้าหญิงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณครูวันนี้
แต่วันนี้ร้องไห้เยอะนะคิดถึงคุณ
เหรอ
พอดีในห้องมีเด็กร้องไห้ถามหาแม่
เหรอคะ
เขาก็เลยร้องตาม
โอเคค่ะ
อ๋อไม่เอามาแล้ว
แต่คุณเจหลอกล่อให้หลับหลับอยู่นะวันนี้เขานึกว่าจะไม่หลับแล้วเขาบอกคุณเจว่า
<laughs>
อันนี้มัน
น้องหลับได้เหรอน้องเก่งมากเลย
เก่งมากเลย
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ที่นอนน้องจะไม่นอนคุณเจก็เลยบอกว่างั้นแกล้งๆนอนได้ไหมเขาก็แกล้งแล้วเขาก็หลับไปคุณแม่
จริงเขาเป็นคนหลับง่ายนะครับ
เก่งมาก
มันหลับง่ายอยู่ใช่ค่ะแต่เขาบอกคุณเจว่า
เขาหลับเองได้ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ที่นอนเขาจะไม่นอน
ของของของที่นอนของพี่อุ่นเอาให้น้องไงใช่ไหมคะลูก พี่อุ่นเอาให้น้องเอื้อไงให้น้องเอื้อนอนกับคุณเจเจ
อยากไปเล่นกับเพื่อนๆตรงนั้นค่ะบอก
ตอนนี้เหรอไม่ได้เลย
เยี่ยมบวยรออยู่บ้านลูก
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อ่าจะสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีคุณครูด้วยลูกพี่โอสวัสดีคุณครูด้วยค่ะ
น้องว่าทุจ้าคุณเจเจก่อนทุจ้าค่ะ
น้องเอื้อสวัสดีค่ะเจอกันนะลูกนะ
อ่าได้ได้ไหม
โอเคให้ให้ไฟหน่อย
ให้ไฟคุณเจเจ
โอเคค่ะเจอกันนะคะ
เอ้วันที่ใจวันนี้ได้เจอกันที่ตาหนุ่มนะอุ้ยแล้วเธอก็อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยระวังรถระวังรถ
ที่ว่าร้องไห้นี่คือร้องกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนร้องก็ร้องตามแม่
อ๋อ
แล้วเขาแล้วเพื่อนคนนึงร้องก็ร้องด้วยแล้วเสียงดังไหมคะหรือน้องแบบดังอยู่คุณแม
อุ้ยร้องไห้ใช่ไหม เอ้ไม่อยาก่กินน้ำอ่ะ
คุณเจโอ้ยนี่ดังที่สุดเลย
พี่โอน
เดี๋ยวไปก่อนนะคะเดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณครูด้วยค่ะ
อ่าถุงยานี่ครูชิโนใส่ในกระเป๋าให้หรือยังครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เอ๋
เอาเอาเอาสวัสดี
สวัสดีครับคุณครูเจเจด้วยลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเปลี่ยนชุดใหม่เพราะอ้วกใช่ไหมคะ
ใช่คุณพ่อวันนี้อ้วกยังอ้วกอยู่แต่หลังจากนั้นก็ดีขึ้นทำงานปกติ
อ่าใช่ไหมครับ พอดีว่า อ่ากอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยสวัสดีค่ะ ถึงกันปะเดี๋ยวพาน้องขึ้นรถเลย
น้องของขวัญให้พ่ออีกด้วยนะ
เลยคะไปน้องเอื้อ ไปเราขึ้นรถเลยค่ะไปเลยค่ะ
ผมว่าระวังรถ
เดินไปเลยเดินไปเลยลูกเดินไปเดี๋ยวพ่อเดินตาม แล้วเราอยู่นู่น นู่นอยู่นู่นนะคะ ขึ้นข้างหลังเลยนะ เปิดได้ไหม เฮ้ยเปิดไม่ได้ ทำไมคะเนี่ย ทำไมเนี่ย อ่าถอดเราต้องถอดกระเป๋าก่อนค่ะขึ้นรถอะค่ะ ไปเลยค่ะก็เปิดเลย
ไหน
ถอดกระเป๋าเลย อ่ะ อ่ะขึ้นไปเลย ขึ้นไปกับพี่อุ่นเลย
พ่อปิดประตูให้ด้วยนะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ
บ๊ายบายพ่อปิดประตูเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ แมสเลยนะคะ
สวัสดีครั บทำไมปากแดงจังเลย สวัสดีครับก่อน
เชิญเชิญค่ะดีค่ะอยู่ไหนคะอ่า
สวัสดีครับก่อน ค่ะ ที่แม่ลูกลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครูจ๋า
<laughs> พี่อุ่น มาแล้วมาแล้ว กลับบ้านกันบ๊ายบายอ่าเลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลูกทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะออกมาทางขวานะคะ ทางนี้ค่ะน้องเอื้อน้องเอื้อ ทางนี้ลูกทางนี้ค่ะ เออสวัสดีคุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสนุกไหมคะ สนุกค่ะไปขึ้นรถกัน <laughs> ไปเลย ขึ้นรถเลยค่ะไอ้อุ่นนั่งหลังนะคะ เอื้อนั่งหลังนะ นั่งหลังนั่งหลัง
อยากนั่งหลัง
อ่าวันนี้นั่งไม่ได้ค่ะอ่ะพี่อุ่นขึ้นไปเลยค่ะน้องเอื้อถอดกระเป๋าก่อน
วันนี้หนูได้
เดี๋ยวพ่อถอดกระเป๋าให้น้องเอื้อนะคะไปขึ้นเลยค่ะ ขึ้นได้เลยค่ะ
ค่ะดู
นี่ค่ะ ไปโอเคไขกันว่าให้หยิบได้คนละชิ้นค่ะที่มีประโยชน์นะคะน้องเอื้อเอาอะไรคะ น้องเอื้อเอาอะไรคะขอดูหน่อยเอื้อเอาปิโป้ใช่ไหมคะโอเคนะอ่าพี่อุ่นหรือเอาอะไรคะทีนี้ เอาช็อกโกแลตก็ได้นะ
โอ้โห
เอาเร็วเร็วเร็วค่ะ เนี่ยมีขนมเยอะแยะเลยพี่ เอาที่มีประโยชน์ไม่เอาเป็นของเล่นนะคะ เอาเร็ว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 หยิบเลยหยิบ
พ่อ อันนี้ก็ดูตรงนี้สิถ้าจิ๊บ
ดูหลังของ
อ่าไอ้อุ่นอยากได้อันนี้เหรอ อ่าให้ผลหน่อยทำไมอยากได้อยากได้อันนี้
เร็วเร็วเร็ว
อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมอ่าเอาอันนี้ก็ได้ป่ะอ่ะโอเค
เร็วเร็ว พี่เอาอันนี้นะ
อ่าโอเคไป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 อ่าไปคิดตังค์ก่อนไปคิดตังค์ก่อน เอ้ยเอาเอาไปเอาไปวางเลยวางให้พี่คิดตังค์ก่อน อ่ะอ่ะทีนี้อุ่นมีตังค์กี่บาทคะ เอาไม่มีตังค์ซื้อไม่ได้ แย่แล้ว ไม่มีตังค์อะทำไงดีคะเนี่ยพี่
พ่ออันเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ตังค์ค่ะลูก <laughs> เอออยู่กับพี่เลย ใช่ใช่ใช่ ทั้งหมดกี่บาทนะครับพี่ อ่ะพี่อุ่นดูดูพี่อุ่นจ่ายตังค์ให้พี่อ่ะ อ่ามีครับอ่าเอาตังค์จ่ายพี่ค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะไม่ได้จ่ายตังค์
จ่ายพี่ อ๋อน้องเอื้อเอาตังเอาวางให้พี่ก่อนเอาวางให้พี่ เอานี้มาวางด้วยอันนี้น้องคิดสองตังสองอย่างแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าที่สองอย่าง
โอเคอ่ะอ่าพี่คิดตังค์แล้วน้องเอื้อ พี่จะเอาตังค์ห้าสิบเก้าบาทไปจ่ายค่าขนมนะคะ
ทำให้เกิน
อันนี้คืนค่ะคืนคืนพ่อท็อปมาคะ โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่ยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า ศูนย์เก้าห้า โอเคค่ะ